โอ้ โอ้ย ละน้อย เอ้ย ละบุญเอ้ยละจังว่าบุญเคยสร้าง สิพาเป็นหนทางให้เฮาได้ดอกเที่ยวตาย ละบุญสิเป็นบันไดปราสาททองนอแทนแก้วแนวพาคืน สวสวรรค์แนวพาขึ้น สวสวรรค์ บุญเฮาทำโอ้ยเอ นอ โอ้ย นอ แล้วมาบัดนี้สิเว้าในเรื่องการทานคนอยู่ในสงสารวัฏวนนอจนจ่อเหตุจังได้จังสิพ่อพระสิอานเกิดห่วมมาสังรวมเมืองแล้วเห็นพ่อละสู้ตอนบอนสิสุดสิสิ้นสินเกิดจังมีทรัพย์เกิดปัญหามีลับสว่างตาหนอพ่อแล้วแนวบ่ถือศีลมันไผมันบ่หูหอมจิตบ่ใสใจบ่น้อมเพียงพร้อมนอนโคบองค์สงผู้ตั้งเที่ยงแล้วบ่วัดเวียงเวียงเห็นลงความเห็นในใจพอเสือทำถือมันสำหรับทำท่านนั้นมีคุณล้ำค่าเป็นสัญญารักไว้ ใจมันแล้วจังทานพวกพ่อบ้านแม่บ้านผู้เกิดก่อนเลี้ยนจบท่านแล้วควรเข้าลบพอว่าใจเฮาพร้อมจิตของเฮามันต้องสมาทานตั้งต่อพวกพ่อแม่พี่น้องเอาใจมันว่าเสือฟัง มือนี่คิดต่อตั้งหวังประโยชน์ทางไกลใจก็ใสพ่อใจตลอดมือ10 นิ้วสาธุการย่อขึ้นประนมมือก้มกราบสาบแต่พ่อซ้ำนี่บุญใดดอกทอกันเฮ็ดแต่พ่อซ้ำนั่นเคารพต่อคุณธรรมบุญสินำไปเองดอกทอเฮาทำไว้ขั้นใจใส่ท่านแล้วย่อมือนบนอบมีประกอบนอโคบทวนสมควรเล่น แม่ลาวาองค์สมควรเอินแม่ลาวาองค์เอ้ยโอ้ยน้อ โอ้ย น้อ โอ้ยน้อ แล้วพุทธธรรมสงฆ์ว่านั้นเป็นผู้สืบแนมเห็นข้าพระองค์บำเพ็ญอยู่เวโรวันกวงมีผู้ใจใส่เหลี่ยมอยากทำท่านน้ำมูอาศัยพ้นมากไม่ขายได้แล้วจังท่านวันนั้นท่านรู้แล้วผู้บังเกิดใจใส แล้วจังเดินทางไปขันสู่เวโรวันกวงเดินทางเขาเวฬุวันบิณฑบาตเดินผ่านสวนมากไม่ขนุนมีดอกม่วงมันส่วนหมอนั่นหากซื้อว่ามาลากาเกิดใจใสศรัทธาส่องเห็นละพระองค์เจ้า ว่าสิไปเอาเขาบ่พ่อจีนนั่นเครียดอยู่ เครียดจังไหนกับบ่หูพระองค์ท่านนั่นสองญาณคิดไปหมดรอบด้านว่าบักม่วงเกียจอเป็นจังไหนกะตามท่อเอามีดฟันน้อยเจียนทิมแล้วเลยไปว่างให้พระโคดมใส่บาตรตายจากชาตินั่นแล้วได้เมื่อฟ้าสู่สวรรค์ท่านหมักม่วงในนั้นหน่วยเป็นบาทนอเจียจอได้เป็นเทวบุตรอยู่เวมานหลังฟ้าท่านให้ญาจกนั่นผู้หาจีนทุกยากหาใส่ปากใส่ทองแรงเศร้าว่าคำมาท่านปลาแดกกีฬาผ่าห่มนอของเหลือเช่นจังเกลือผู้เพียกเครื่องกินนอของใส่ท่านลงไปหมดแล้วให้ดีใจ นอซอย เสิน บุญสีน้ำนอจองดาวพลาได้ดอกเมื่อหลังพ่อแม่ท่านไปแล้วอย่าได้จมน้ำหลังหวังเอาผลภายรุ่นศาสตร์สิมาภายหน้าเทวดาพ้นเห็นแล้วผู้ใจบุญนัดคุณค่าคนอยู่ในขอบฟ้าโอ้ยแรงเศร้า แม่ลาเที่ยวเห็นขาแรงเศร้า แม่ลาเที่ยวเห็น เด้อคนฟังโอ้ยเอ น้อ โอ้ย น้อ